It was at this moment that he knew. He fucked up.
何？
สวัสดีครับ ผม Kong Bunyawat นะครับ ในวันนี้นะครับ วันที่ ห้า มกราคมนะครับ เป็นวันเกิดของนักแสดงหญิงคนคนหนึ่งนะครับ ที่ผมเองก็ชื่นชอบเขามากๆอยู่เหมือนกันนะครับ นั่นก็คือพี่เจน พลอยชมพู ศุภทรัพย์นั่นเองนะครับ ก็สุขสันต์วันเกิดนะครับ ขอให้วันเกิดปีนี้มีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็ขอให้วันเกิดปีนี้เป็นปีที่ดี มีความสุขร่าเริงแจ่มใส แล้วก็เป็นที่รักต่อทุกๆคนด้วยนะครับ ถ้าเกิดผมได้มีโอกาสได้ไปร่วมงานกับพี่เจน พลอยชมพูเนี่ย ก็จะถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆเลยนะครับ คงจะเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากๆเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเกิดเขาชวนผมไปเล่นละครด้วยเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดใครที่อยากจะไปติดตามผลงานของพี่เจน พลอยชมพูเนี่ย ก็ไปติดตามกันได้เลยนะครับ ทุกผลงานเลยนะครับ แล้วก็ช่องทางต่างๆเนี่ยก็ไปติดตามกันได้เลยนะครับ ทั้ง Facebook ทั้ง ไอ จี แล้วก็ช่องทางอื่นๆนะครับ แล้วก็ใครที่อยากจะมาอวยพรวันเกิดพี่เจน พลอยชมพูเนี่ย ก็มาอวยพรกันได้เลยนะครับ ก่อนจากกันไปครับ เดี๋ยวผมจะร้องเพลงอวยพรวันเกิดไปให้เขาฟังสักหน่อยก็แล้วกันนะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล พี่เจนครับ สุขสันต์วันเกิดนะครับ เดี๋ยวผมจะร้องเพลงอวยพรวันเกิดมาให้พี่ฟังนะครับตั้งใจฟังดีๆนะครับ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to พี่เจน พลอยชมพู Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดนะครับพี่เจนครับ ถ้าเกิดผมได้มีโอกาสได้มาร่วมงานกับพี่เจน พลอยชมพู ศุภทรัพย์เนี่ย ก็จะถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆเลยนะครับ แบบได้มีโอกาสได้เล่นหนังได้ร่วมร้องเพลงด้วยกันเนี่ย ก็จะถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆเลยนะครับ และถ้าเกิดผมได้เจอพี่เจน พลอยชมพู ศุภทรัพย์ตัวจริงๆแล้วเนี่ย ผมก็คงออกอาการแบบว่า
It was at this moment that he knew. He fucked up.
ตื่นเต้นจนกรี๊ดแตกกรี๊ดแตก ไปครับที่ได้เจอพี่เจน พลอยชมพูตัวจริงๆนะครับคือแบบปลาบปลื้มมากที่ได้เจอดาราหญิงตัวจริงๆนะครับผมก็คงแบบเก็บอาการไม่ค่อยอยู่เลยนะครับหวังว่าผมกับพี่เจน พลอยชมพู ศุภทรัพย์เนี่ยคงจะได้มีโอกาสได้มาร่วมงานกันจริงๆนะครับหลังจากผมจบเป็นทหารก่อนนะครับพี่เจนครับ
お前はもう死んでいる。何？
Wow.
ยังไงก็สุขสันต์วันเกิดนะครับพี่เจน พลอยชมพู ขอให้วันเกิดปีนี้มีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็ใครที่อยากจะไปติดตามผลงานต่างๆของพี่เจน พลอยชมพูเนี่ยก็ไปติดตามกันได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามทุกช่องทางของพี่เจน พลอยชมพูกันด้วยนะครับ สุขสันต์วันเกิดนะครับพี่เจนครับ
Happy birthday to you. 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 Happy birthday to you.